ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน มาพบกับผมช่องผอ.ศรีเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะพา เอฟ ซี มาดูเก็บตกงานเข้าพรรษาของวัดป่าพระแก้วจอมทองนะครับ ว่าจะสนุกสนานขนาดไหน เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ จากวัยรุ่น TikTok ครับครับเรามาดูไปพร้อมๆกันว่าจะสนุกสนานขนาดไหน มาดูหางเครื่องของเรานะครับ หางเครื่องของแท้แน่นอนครับ มีความสนุกสนาน เรามาร่วมกันทำบุญ เราก็ได้บุญกลับไปบ้าน เรามาวันนี้ก็หลายๆท่านหลายๆคนก็มีความสนุก
นี่
และก็มีความยินดีพร้อมที่จะมาร่วมทำบุญในวันเข้าพรรษากับ
เพิ่นบอกว่าให้เพิ่นบอกว่าให้ถ่ายสองนาที
ทางวัด ครับดูไปพร้อมๆกันนะครับ
เพิ่นบอกว่าให้ถ่ายนาทีหนึ่งสองนาที
นาทีหนึ่งใช่
นาทีหนึ่งบ่
ครับ ท่านหลวงพี่ก็จะนำเดินหน้าเรา พาเดินเดินรอบศาลาสามรอบนะครับ เดินพาเวียนเทียนนะครับ ก็ที่พวกเราเดินตามหลวงพี่ไปหลวงพี่จะพาเดินสามรอบ
ถ่ายเอามาทุกจุดนะถ่ายแต่ละนาทีก็กดถ่ายนาทีก็กดกดเดี๋ยวจะไปตัดเอาเอง
ครับ ณ ตอนนี้ก็หลวงพ่อและหลวงพี่ทั้งสี่องค์ก็จะเดินหน้าพาพวกเราเดินทำการแห่เทียนนะครับ ครับ วันนี้ก็จะเป็นความสุขอีกหนึ่งรูปแบบที่เราได้มาร่วมกัน เวียนเทียน ณ วันนี้ดูหนุ่มๆสาวๆจะมาแบบพร้อมเพรียงสามัคคีด้วยการฟ้อนรำใส่กับจังหวะดนตรี ดูครับ ดูไปเรื่อยๆครับ ดูทุกๆท่าน ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องของผอ.ศรีด้วยนะครับ เก็บตกงานแห่เทียนเข้าพรรษา วัดป่าพระแก้วจอมทอง วัดบ้านหนองเม็กน้อยครับผมครับ เรามีการแห่ต้นเงินด้วยนะครับ วันนี้เป็นการแห่ต้นเงินไปพร้อมๆกันกับแห่เทียนเลยครับ
มันมันมันสิตี
ครับจะเป็นการแห่เทียนแล้วก็แห่ต้นเงินแบบอีสาน ตาม ที่โบราณโบราณเคยพาลูกพาหลานทำมา แล้วก็จะทำตาม เป็น แนวทาง ต่อไปนะครับ
ให้รุ่น TikTok
ครับเราก็เดินมาเป็นรอบที่สองแล้ว รอบที่สาม หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่สาวน้อยสาวใหญ่ ก็จะนำเทียนที่ตัวเองถือไปจุดที่โคนต้นไม้ตามที่ เราเชื่อกันมาตั้งแต่โบราณโบราณตามที่ปู่ย่าตายายเราพาทำนะครับเพื่อขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ณต้นไม้เพื่อให้ดลบันดาลให้เราได้มีความสุข
ถ่ายเพิ่นเด้อ ขอนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งขอ ของเพิ่น
ครับผม
เดี๋ยวให้เพิ่นยางมาพอดีเพิ่นยางมา เพิ่นยางมาแล้ว มึงเมาแล้วอยาอยาวนอยาวน
ไทยอ้อมเด้
บ่ต้องทายอ้อม
ครับเรามาดูตัวเต็งในงานนี้นะครับ ความสุข จะหนีไปพ้นใครไม่ได้ครับ นอกจากเสื้อสีเหลืองและเสื้อสีชมพู ดูครับดูเสื้อสีชมพู ดูครับแล้วตามติดมาด้วยเสื้อสีม่วงนะครับ ตัวเต็งนะครับตัวเต็งงานนี้คือความสุขอยู่ที่งานนี้นะครับ ครับเป็นยังไงครับ เอฟ ซี ทุกท่าน อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ผมช่องผอ.ศรีด้วยนะครับ ก็จะมีคลิปใหม่ๆไล่มาเรื่อยๆนะครับให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกัน คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปเด็ดของงานนี้เลยนะครับ งานแห่เทียนเข้าพรรษา เป็นคลิปที่เก็บตกมาไว้ให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับผม
TikTok TikTok <laughs> ถ่ายลง TikTok
ครับแล้วก็มีหนุ่ม TikTok เข้ามาด้วยนะครับถ่ายลง TikTok ก็มีครับอย่าลืมกดติดตาม TikTok ด้วยนะครับ จากหนุ่ม TikTok ของเรานะครับครับเสียงที่ เอฟ ซี ทุกท่านได้ยิน นั่นก็คือเสียงจักจั่นเลไลนะครับ เป็นเสียงจากธรรมชาติ ร้อง ถ้า เอฟ ซี ได้ฟังแล้ว ก็คงจะรู้ซึ้งแหละ เพราะว่าว่าเป็นวัดป่าจริงๆ ครับนี่ก็รอบสามแล้วนะครับดูหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่สาวน้อยสาวใหญ่ จะพากันนำธูปเทียนมาปักที่โคนต้นไม้ เพื่อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่บนต้นไม้ เพื่อให้มาให้พรให้อยู่เย็นเป็นสุขกับที่ท่านได้เอาเทียนมาครับเป็นยังไงเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องผอ.ศรีด้วยนะครับ นี่แหละครับ ประเพณีวัฒนธรรมอีสานจะทำกันที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเคยทำมา เราก็จะทำตาม และบางครั้งก็ธาตุที่ปู่ย่าตายายเราที่ท่านเสียไปที่ได้เอาดูกหรือเอาอัฐิมาไว้เราก็จุดเทียนชัยเพื่อถวาย แล้วก็ขอให้ท่านไปสู่สุคติไปสู่ภพที่ดีภูมิที่ดีครับ อย่าลืมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องผอ.ศรีนะครับ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ